การเปิดใบงานขนส่ง คลิกที่เปิดใบงานขนส่ง เลือกลูกค้า เลือกเลขที่ใบรับของ และคลิกค้นหาข้อมูลสินค้า ระบบจะแจ้งว่าพบข้อมูลสินค้าอะไรบ้าง จากนั้นคลิกตกลง ข้อมูลสินค้าจะอัปเดตให้อัตโนมัติ รายละเอียดการจัดส่งสินค้า เลือกสถานที่ต้นทางที่รับสินค้า จังหวัดที่รับสินค้า สถานที่ปลายทางที่ต้องการส่งสินค้า จังหวัดปลายทางที่ต้องการส่งสินค้า วันที่รับสินค้า เวลาที่รับสินค้า วันที่ส่งสินค้า เวลาที่ส่งสินค้า ข้อมูลพนักงานขับรถและทะเบียนรถ เลือกพนักงานขับรถ เลือกทะเบียนรถ ระยะไมล์เริ่มต้นจะอัปเดตให้อัตโนมัติ การเชื่อมโยงข้อมูลไปยังระบบรถเที่ยวเปล่า หากต้องการเชื่อมโยงข้อมูลไปยังระบบรถเที่ยวเปล่าให้ติ๊กถูก จากนั้นทำการตรวจสอบข้อมูล เมื่อตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว คลิกบันทึก หากต้องการดูรายละเอียดสินค้าย้อนหลังให้คลิกที่รายละเอียด สามารถพิมพ์ใบงานขนส่งเป็นไฟล์ PDF ได้ สามารถแก้ไขข้อมูลใบงานขนส่งได้ สามารถส่งออกข้อมูลเป็นไฟล์ XLS ได้ สามารถพิมพ์หน้านี้ได้ และหากต้องการเปิดใบงานขนส่งเพิ่มเติม สามารถคลิกที่เปิดใบงานขนส่ง เพื่อเปิดใบงานขนส่งได้